อ่าสวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำสิ่งดีๆเหมือนเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่เหมาะสำหรับชาว TikToker อย่างมากเลยนะครับ ซึ่งแอปนี้ชื่อว่าแอป Capcut ครับ เราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ พิมพ์ไปว่า Capcut อย่างของผมใช้ iOS ผมก็จะเข้ามาที่ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Capcut ลงไป นี่คือแอปนี้ครับอ่าผมยังไม่ได้อัปเดตนะ กดอัปเดตก่อน ซึ่งแอปเนี้ยมีข้อดีมากๆเลย แล้วผมก็จะมาพูดว่าแอปเนี้ยดียังไง มีข้อเสียไหม ใช้ประโยชน์ได้ยังไงมั่ง และดีสำหรับชาว TikToker ยังไง ติดตามชมครับ หลังจากเราดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วนะครับ เรามาเปิดใช้งานกัน ซึ่งข้อดีของแอปเนี้ยดียังไงนะครับ เรามาที่ชั้น จริงๆ ผมแนะนำว่าสำหรับคนใช้งานครั้งแรกให้ล็อกอินเลยนะ ถ้าสำหรับใครที่ลงวิดีโอใน TikTok อยู่แล้ว ก็ให้ล็อกอินที่ TikTok เลยครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ใน TikTok นะ ผมก็จะไม่ล็อกอิน เมนูหน้าแรกคืออะไรครับ เรามาที่ภาพรวมของฟีเจอร์มันก่อนละกัน จริงๆ เนี่ยคุณสามารถเข้ามาอ่านได้เลยนะว่าฟีเจอร์มันทำอะไรมั่ง อย่างนี้ครับ เห็นไหม มันจะมีสอน ผมจะแนะนำคร่าวๆ มาที่โปรเจกต์ใหม่ครับ จะสังเกตว่าแอปเนี้ยจะมีให้เราเลือกวิดีโอของเรา หรือเลือกสต็อกวิดีโอของแอปนี้ที่มีให้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีซีนหนัง หรือซีนซีรีส์ต่างๆ ที่ให้เราได้ใช้งานนะครับ แต่อย่างของผม ผมจะเลือกวิดีโอที่ผมโหลดมาไว้ใช้งานนะ สามวิดีโอ กดเพิ่ม อันดับแรกเราสามารถเลือกภาพปกได้ เราจะเอาฉากนี้เป็นภาพปก ผมกดบันทึก เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นภาพปก ถ้าวิดีโอนี้มีเสียง เราสามารถกดปิดเสียงคลิปได้ตรงนี้ครับ และรูปแบบการตัดต่อเนี่ยจะเหมือนแอปหลาย ๆ แอปในโทรศัพท์เลยก็คือ มีการแก้ไข เพิ่ม keyframe ตัดลดระดับเสียง เร่งความเร็วแบ่งฉาก เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเราก็ลบ นี่คือพื้นฐานสำหรับคนที่ใช้แอปตัดต่อวิดีโอ การเพิ่มเสียง เพิ่มข้อความ สติกเกอร์น่ารักน่ารักใส่ เห็นไหมครับ นี่ขยาย ย่อ ก็หลักๆคร่าวๆของแอปนี้จะมีประมาณนี้นะครับ แต่งงละสิว่าทำไมผมบอกว่ามันเหมาะสำหรับชาว TikToker มากๆ ทั้งที่แอปมันมีแค่นี้ จริงๆแอปนี้มีความลับพิเศษซ่อนอยู่อย่างหนึ่งครับ ถ้าให้ผมสอนเรื่องการตัดต่อในแอปนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะต้องวิดีโอเกือบครึ่งชั่วโมงเลยล่ะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากๆ ผมจะไปที่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมแนะนำแอปนี้กันเลยดีกว่า และฟีเจอร์ที่ผมว่ามันคือสิ่งสำคัญของชาว TikToker เลยก็คือแม่แบบครับ แม่แบบมันดียังไง ทำไมผมถึงแนะนำ แม่แบบสามารถมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ ตามจังหวะเล่นเสียงมีม เลือกสักอันมาก่อน อ่ะผมมาที่อันนี้แล้วกัน ผมอยากได้เอฟเฟกต์ประมาณนี้ ผมกดใช้ template เลยครับ เลือกวิดีโอที่เราจะเอามาตัดต่อ ซึ่งอันเนี้ยเขาให้เลือกทั้งหมด หก คลิปเลยนะ ผมมีแค่ สาม คลิป ผมกดดูตัวอย่าง ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับตัว template แต่ละอันเนี่ย พยายามเตรียมวิดีโอมาให้พอกับ template นะครับ ผมจะเลือก template ที่ใช้วิดีโอของผมพอใน สาม วิดีโอนะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ใช้แค่วิดีโอเดียว ผมกดเข้าไปนำเข้ากดดูตัวอย่าง มันจะใช้เวลาโหลดสักพักหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว template เนี้ยมันจะใช้วิดีโอเราแต่ไปอยู่ใน template เขา และใส่เสียงเพลงใส่อะไรให้เลย เพราะฉะนั้นมันง่ายมากๆนะครับ ถ้าคุณจะเอาไปลง TikTok ลง ไอ จี หรือลงตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ที่คุณจะใช้งานนะครับ แต่เรามาพูดถึงข้อเสียของแอปนี้กันดีกว่า สมมุติผมกดส่งออก สังเกตนะครับว่าแอปเนี้ยถ้าเราเล่น TikTok เนี่ยจะไม่มีข้อเสียเลย เพราะว่าเราแชร์ไปมันจะไม่มีลายน้ำของ Capcut นะครับ แต่ถ้าเราเล่นแอปอื่น มันอาจจะมีข้อเสีย เพราะว่าถ้าเรากดบันทึกไปยังอุปกรณ์มันจะมีลายน้ำของ Capcut ตามมานะ อันนี้ผมสามารถปรับได้ว่าจะเอาวิดีโอความละเอียดเท่าไหร่ แต่ส่วนมากก็คือจะใช้ความละเอียดสูงสุดกันอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าถ้าใครเล่น TikTok อยู่แล้วอ่ะ กดบันทึกและแชร์ไป TikTok เลยครับ น่าจะเป็นแอปที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผมคิดออกนะ อันนี้ผมไม่ได้จะแชร์นะครับ ผมกดยกเลิกไป นอกจากแนะนำยังมีการตามจังหวะเล่นเพลงมีมแฟชั่นต่างๆนะครับ เทรนด์ใหม่ๆที่เรารู้หรือเราอาจจะไม่รู้ก็ได้เนี่ย ก็มาลองใช้งานกัน หรือเราจะ search เนี่ย อย่างสมมุติว่าเขาบอกว่าเทรนด์ของอันนี้ที่เป็นกระแสเทรนด์วันนี้มีอะไรมั่ง ดูมีแบบเทรนด์อะไรเยอะแยะเลย สมมุติตรุษจีนอะเห็นไหมครับว่าก็จะมีเทรนด์ตรุษจีนมาให้ใช้เยอะแยะเลย ซึ่งแอป Capcut คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเซียนเป็ด แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ว่าผมจะเอา trick หรือแอปพลิเคชันดีๆอะไรมานำเสนอกันอีก ขอบคุณครับ